บริษัทจ์ไหลบัตนี้ท่านหลายได้สมาทานศีลสมาทานได้กรรมฐานแล้วต่อไปก็โปรดฟังเรื่องราวของท่านบุเท่ามเมื่อเคลื่อนที่แล้วมามีข้อความสำคัญอยู่ตอนหนึ่งที่บรรดาท่านพุทธบริษัทควรจะฟังยำ้ำแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติ เพื่อเด้นกล่าวว่าในขณะที่แท่งขึ้นไบเฝ้าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคในขณะนั้นรากฏว่าองค์สมเด็จพระพิธมานทรงตรัสคำว่าขึ้นเบเฝ้านี่เขามันดาท่านันหลายได้โปรดทราบท่านที่ทรงอภิญญาเล็กก็ดีทรงอภิญญาใหญ่ก็ดีคำว่าอภิญญาเล็กก็ได้แก่มโนมยิทธิ สำหรับพินใหญ่ก็คือพิญยาที่บำเพ็ญมาจากกสินสิบิอย่างนี้เรื่องการเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นของธรรมดาของท่านพวกนั้นแต่ว่าท่านนั้นหลายสงสัยคิดว่าจะเป็นไปได้หรือก็ขอได้โปรดให้ปฏิบัติตามท่านทำให้ได้เยี่ยงท่านจะเป็นของไม่แปลก เป็นอันว่าเมื่อขั้นท่านไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วองค์สมเด็จพระบะิตแก้วมีพระพุทธดีกาตัดว่าถ้าเธอปราถนาความเป็นประโสดาบันเธอยจงปฏิบัติแบบนี้ขึ้นหนึ่งก่อนฉันอาหารให้พิจารณาเป็นอาหารเรริกูไดสัญญา ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่า,าจะเพาะพระอย่างเดียวคราว่า้ก็ทําได้เรียนกันมาแล้วสองให้เจริณาสุป,ปสัญญาให้มากเพื่อตัดราคะสามละอัสมิมนะคือการถือตัวถือตนและตัดสกายะทิฐิเป็นตน้นด้วยอำนาจของวิปัสนาญาณเพื่อความเป็นประโสงดาบันของเธอ นี่เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเป็นพิสุสมณใน,นอุมบาสกอุบาสิกาถ้ามีความปรารถนาอย่างนี้แล้วก็โปรดปฏิบัติเช่นนั้นเพื่อความเป็นประโสดาบ,บันของท่านเมื่อคื่อนที่ว่ามาแล้วอย่างนี้มาขอซ้ำอีกหน่อยหนึ่งเพื่อการกระตุ้นเตือนใจ ว่าความแต่ว่าความจริงความเป็นระโสนดาบ,บันนี้สําหรับพผู้ที่เคยปฏิบัติในด้านสาวกภูรมตลอดเวลามาเป็นขอไม่ยากแต่นี้ท่านพูนน้นี้ท่านบำเพ็ญบารมีมาในด้านอพุทธภูมิคือปรารถนาเป็นผู้ใจเจ้าทาอะไรทุกอย่างมันก็ยากไปหมดสําหรับต่อตีนี้ไปก็ขอ,ขอต่อมาวานนี้ ท่านบันทึกไว้ว่า19ก,กระกฎาคม2506เวลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรมจำเวลาของท่านนะดูดูมันว่าเวลาของท่านนี่มันไม่ว่างถ้าว่างจากแขกว่างจากงานท่านก็ทำทันทีแ้าเวลามีแขกอยู่ก็พิจารณาอริยสัจอยู่เสมอว่าคนทั้งหลายเ่านี้มีทุกข์หรือเปล่า เวลาทำงานก็ตั้งใจได้จริงเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวเป็นการทรงสติสัมปชัญญะทรงอารมณ์เป็นสมาธิเวลาทำงานเห็นงานทุกชิ้นเป็นวิปัสนาญาณว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วไม่ช้ามันก็พังนี่ท่านใช้เวลาของท่านทุกเวลาเป็นสมถะและวิปัสนาไปหมด คนที่จะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเขาทำกันแบบนี้ไม่ใช่ศัก่ว่ธรรมไม่ใช่ศักว่วาฟังคุยกันต่อไปท่านบอกว่าเวลาเที่ยงเศษเจริญสมณธรรมหลังอาหารเพลนตอนนี้จิตสบายมากและใช้คำภาวนาวา่าขีนาสวาอนิยตา อารมณ์สบายแล้วท่านก็จเจริญต่อไปต่อไปจนท่างจิตมีความสมบายถึงที่สุดมีอารมณ์ว่างจากกิเลสทุกประการมีอารมณ์ผ่อนใสใจเป็นสุขสุขในที่นี้เราจะพิจรารณากันไม่ได้ว่าอะไรมันสุขแค่ไหนเป็นสุขที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นเป็นสุขที่ไม่อยากจะถอนตัว มันที่ขทงท่านมันยอดเหลือเกินแล้วตั้งก็จะเริญต่อไปจนใจสบายต่อไปถึงกับพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาอีกหรือว่าท่านน่ปรารนนาพุทธภูมินี่เขาที่ไม่ทิ้งพระพุทธเจ้าหรือว่าท่านนิปรารถนาสาวกภูมิเหมือนกันถ้าตามจิตถึงขนาดนี้แล้วเขาไม่ทิ้งพระพุทธเจ้า กาพระพุทธเจ้ากันแจมือเกาะชายสังติพบแล้วจึงทูลถามว่าคาถานี้สำหรับวิปัสสนาใช่ไหมถ้าเมื่อได้แล้วก็มีต่ออีกไหมค่าคีมนาสวานิยตาก็แสดงในความเป็นรบคีนาศพระขคีนาศก็คือพระอรหันต์ แล้วที่นถามองค์สมเด็จพระสงฆ์ทันว่าอันนี้เป็นคาถาวิปัสนาญาณใช่ไหมท่านก็นตอบว่าใช่แล้วก็ท่านก็นถามต่อไปว่าเมื่อได้ดีแล้วเต็มที่แล้วมีอะไรต่ออีกสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสว่ามีเมื่อจิตเป็นสุขดีแล้วก็ใช้คำภาวนาว่านิพพานนิพพานาสุขขังจะไม่ดีนะ เมื่อจิตเป็นสุขมีอารมณ์รักพนิพานว่านจากกิเลสกพ็พิจารณาว่านิพพานสุขขังท้ามาอย่างนั้นที่ผมมาเล่าให้ท่านฟังนี้ผมไม่ได้บังคับให้ท่านปฏิบัติตามนี้นะเป็นเพียงว่าให้รู้ปฏิบัทาของพระองค์หนึ่งซึ่งในสมัยปัจจุบันเทออนา,าใคใกล้ปัจจุบันนี้เท่านั้นไม่ใช่สมัยพระพุทธเจ้าก็สามารถทำอะไรได้อย่างนั้นเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเวลานี้พระพุทธเจ้านิพพานแล้วเราไม่มีโอกาสเพราะว่าทำพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกกัน,นาจึงอยู่สมบูรณ์ถ้าเราไม่ขี้เกียจสัอย่างเราก็ทําได้หมดเป็นอันว่าเมื่อท่านถามองค์สมเด็จพระบรมสุคตว่านี่ท่านบอกว่าต่อไปก็ภาวนาวานิพพานสุข,ขังเมื่อถึงจิตถึงนิพพานแล้วตอนนี้สงสัยสิ อย่าลืมว่าด้ท่านได้พัญญานะเมื่อจิตเคลื่อนเข้าไปสู่นิพพานเครือทิสมานกายเข้าไปถึงนิพพานแล้วให้ทําความรู้สึกว่าจิตนี่สงบมากคําว่าทําความรู้สึกนีม้มนนาเฉยๆคือควบคุมกําลังจิตให้ว่างจากสรรพกิเลสทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือ เมื่อจิตสงบมางกแล้วก็ยกอารมณ์ขึ้นสู่พระนิพพานภาวนาวานิพพานาสุขขังยุ่งไหมจิตขึ้นสู่พระนิพพานคือมีอารมณ์ว่างอารมณ์รักพระนิพพานชื่นใจในพระนิพพานมีอารมณ์สุขมีอารมณ์สงัดมีความเยือกเย็นตอนนี้ให้ใช่อารมณ์ภาวนาวานิพพานาสุขขัง ถ้าเราเป็นสุขาวิปัสสโกก็ถือ mm hmm. อารมณ์เป็นสำคัญสำหรับท่านที่ได้วิชาสามอันดับหนักที่ได้มโนยิธิก็ต้องนำอธิสมานากายขึ้นไปสู่แดนนิพพานเลยหรือว่าท่านที่ได้พิญญาสมาบัติก็นำอธิสมานากายขึ้นไปสู่แดนนิพพานเลยอารมณ์เป็นสุขนิพพานภาวนาวานิพพานสุขรังสำหรับท่านสุขาวิปัสสโกเรีว่าเตวิโชเตวิโชนี่เห็นผลนิพาน ก็อนิพพานภาวนาว่านิพานสุขขังจิตเป็นสุขแต่ว่าท่านสําหรับท่านสุข,ขวิปัสสโกไม่เห็นจิตเป็นสุขมีลมว่างจากราคะว่างจากโลภะว่างจากโทสะว่างจากโมหะโชขนานั้นให้ใช้คำภาวนาว่านิพานสุขขังจิตจะได้จับพนิพานเป็นอารมณ์นี่เป็นเรื่องของท่านนะ ไม่ใช่เรื่องว่าท่านทั้งหลายจะต้องทําเรื่องของท่านผู้บันทึกท่านทั้งหลายจะทํำยังไงชอบใจหรือไม่ชอบใจก็เป็นเรื่องของท่านจะมาโทษผมไม่ได้ต่อไปตามบันทึกของท่านคาดหวยว่าอปิญญาพละสสมาบัติตอนนี้ประเดี๋ยวก็ท่านก็ยุ่งอะไรกันฟังแล้วก็จะยุ่งกันใหญ่ท่านบอกว่าวันนี้วันที่ยีสิบกรกฎาคมสองพ ตรงกับวันแรงสิบสี่ค่ำเดือนแปดเข้าเจริญสมณธรรมตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาตรงวันนี้มีอารมณ์ดีเป็นกรณีพิเศษตั้งแต่เริ่มเริ่มจับอารมณ์ปับ๊บอารมณ์ก็ใสสว่างซึ่งไม่เคยมีมาในการก่อนถ้าพยายามทำไปตามลำดับไอทำไปตามลำดับนี่ผมจะพูดให้ฟัง ว่าการเจริญพระกรรมาฐานนี่โดยมากเมื่อกรอนที่จะทำจุดปลายเขาไม่จะจับในจุดต้นดูที่ว่าจิตอารมณ์ของเราเนี่ยมันไปพล่องอยู่ตรงไหนเพือนดับแรกท่านก็จะปนาปานุสติควบกับพุทธานุสติกรรมาฐานจิตเป็นสุขถึงนี่สุดทิ้งฌานสี่ทิ้งฌานสี่วิ่งเข้าฌานแปดถอยหลังลงมาจับอริยสัจสี จิตสะอาดผ่องใสถอยลงมาทึอุปจาระสมาธิจับเมตตาพมิหารสี่จิตเข้าถึงนี่สุดทันทีถอยลงมาถึงอุปจาระสมาธิจิตจับอสุปกรรมฐานยิ่กระทั่งมีความรู้สึกเป็นสุขไม่มีความติดพันในภาพในภาพโนดใดๆถอยลงมาทึอุปจาระสมาธิเข้ามรณานุสติกรรมฐาน เมื่ออารมณ์ถึงที่สุดถอยลองมาถึงอุปจารสมาธิจับบารมีสิบประการแล้วถอยลองมาจับอรหารตปฏิกูลสัญญาแล้วถอยลองมาตัดออตสมิมานะความถือตัวถือตนแล้วถอยลองมาจับสกาญาิฐิจนกระทั่ทงเข้าจุดถึงขีนาสวานิยตาไม่วีธีทำก็าาทำกันแบบนี้ คือไล่ตั้งแต่ต้นดูว่าไอ้ต้นที่เราละมาได้แล้วนะ่ะมันยังเกาะจิตติดไหมต้องต้องใช้เวลามากแต่ละข้อถึงสองนาทีใช้ไม่ได้จับอารมณ์ข้าจุดไหนจิตเป็นโปร่งสบายไปหมดไม่มีรมเกาะอันนั้นใช้ได้หรือว,ว่าเป็นฌานระดับทันทีใช้ได้แล้วจึงจะจับตัวปลาย ถ้าตัวต้นยังไม่คล่องยังไม่ผ่องใสเขายังไม่จับตัวปลายต้องไล่เลียงลาดับตามตน,นั้นลงมาเั่นบอกว่าจับตามลําดับมาจนถึงขีนาสวานิยตาอารมณ์ปักแน่นแล้วก็เลยแสวงหานิพพานสุขขังต่อไปอารมณ์ปักนั่น,ก,น,น,ขขก,น,นก็ไปแชางสูงสุดอารมณ์เป็นสุขจับหานิพพานภาวนานิพพานสุขขังต่อไป ท่านบอกว่าแล้วก็ตรวจดูรมคราวนี้จิตท่านเป็นทิพนี่ถ้าดูใจของท่านตนเองได้ท่านก็ตรวจดูรมเห็นจิตผ่องใสเหมือนกับแก้วสะอาดแต่ว่ายังมีคลื่นนิดๆหน่อยคือมีการไหวตัวกับเพื่องกับเพื่อมจึงรู้สึกว่าจิตนี้ยังดีไม่พอจึงได้ถอนจากนิพพานสุขขัง เอารมเข้ามาจับกีนาสวานิยตาใหมา่คราวนี้อารมณ์ปักแน่นมีรจมจำใสามากแล้วก็หันเข้าไปจับนิพพานสุขขังจิตทรงตัวตอนนี้ท่านบอกว่ามีความรู้สึกว่าเวลานี้จิตเป็นอภิญญาพระสมาบัติ อภิญญาหมายว่าวารู้ยิ่งจิตเม,รม,เมีรมประเสริฐเพราะท่านเป็นผู้ได้อภิญญาภละคือผลที่ตนได้มาสมาบัติแปลว่าเข้าถึงแล้วเข้าถึงผลที่ตนฝึกอภิญญามาแล้วควบกับวิปัสนาวิปาาัสนาญาณทรงตัวโอ้เล่นแบบนี้สนุกจะตายล่นดีหน่าถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าเล่นมาอยู่คนเดียวอารมณ์เป็นสุข ตามมันทึกท่านว่าเราตั้งใจไว้ว่าจะถอนเวลาสเวตเตอริกาคือเริ่มต้นจากก้านาฬิกาตรงจะถอนเวลาสเวตเตอริกาตรงเพื่อกินข้าวท่านว่าตอนนี้ชักจะถอนเกือบไม่ออกดึงเท่าไรก็ไม่ออกจิตมันปักแน่นมันไม่ยอมคลายสมาธิจิตอารมณเป็นสุขก็รู้สึกว่าดีใจมาก มาเออกําลังใจของเรานี่ดีพอแล้วมีกําลังใหญ่พอจะสู้กับกิเลสได้สามารถจะห้ามหันให้กิเลสท่านหลายมาสลายตัวไปได้เพราะอย่างนั้นตามที่ตนปรารถนาไว้แห่งการไม่เกิดอีกท่านพิจารณาว่าเอกการที่เราจะไม่ต้องเกิดอีกมันใกล้เข้ามาแล้วจําให้ดีนะระยะนี้ท่านมีความรู้สึกตัวท่านว่า การที่จะไม่ต้องเกิดอีกมันใกล้เข้ามาแล้วแต่มันยังไม่ถึงจุดนั้นมันใกล้ๆขณะนั้นเองท่านบอกว่าจิตท่านเป็นทิพย์พบหน้ากิเลสตัณหาไอ้กิเลสตัณหาเนี่ยมันยืดหน้ามาตั้งแต่วันวานนี้ตั้งแต่วันที่ยี่ตั้งวันที่สิบเก้าวันนี้ก็พบมันอีกแต่วันนี้พบชัดมากเพราะจิตมันใสมาก เจ้ากิเลสและตัณหามันสงบนิ่งนอนเฉยนี่สนแสดงว่ากิเลสมันหลบไปนอนทะมันไม่ฟูขึ้นมาด้วยอำนาจกำลังของฌานแต่ความจริงกิเลสนอนในกิเลสยังไม่หมดถ้าเผลอเมอไยมันโผล่หน้ามาเมื่อน,นั้นนี่เป็นอันว่าท่านมีความมั่นคงในกำลังฌานมากกว่าวิปัสนาญาณพระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงรับรองว่าเป็นประสดาบัน นี่ต้องระวังให้ดีนะจิตมันสงบมันสบายแล้วก็จะเพิ่งไปนึกว่าเราเป็นพระอริยเจ้าให้มันถึงจริงๆซะก่อนใช้วิธีตรวจอารมณ์อยู่เสมอจับหาความผิดจับหาความชั่วในอารมณ์ของจิตของตัวแล้วท่านบอกว่าจริงบอกให้กินเลสมันเลี่ยงไปบอกเองถอยไปไม่ใช่เรื่องเขาเองจะมายุ่งกับฉัน ฉันไม่ต้องการนี่ท่านไม่ทึกว่าฉันฉนนึกว่ากูมึงจงหลีกไปทำไมอย่างนั้นมึงอย่ามายุ่งกับกูกูไม่พึงต้องการมันอีกมึงเป็นเจ้านายบังคับกูทรมานกูมาหลายนหลายแสนสงกลับแล้วหลายแสนสงขัยกับแล้วต่อตี่นี้ไปมึงกับกูไม่มีทางแล้วที่จะมาบังคับกูได้เป็นอันว่ากูจะต้องหลีกไปและทำลายมึง ให้พี่นาฏไปเพื่อการเข้าพันิพาณของโครนี่ก็ใช่กันอย่างนี้ใช้กันแบบพูดกับศัตรูที่เป็นตัวสำคัญท่านเกลือบันทึกต่อไปว่าเราจะเข้าอภิญญาสมะสรสมาบัติอย่างนี้ทุกวันและทุกคืนจะไม่ยอมให้จิตดวงนี้คลาดจากอภิญญาพระสมบัติ เพื่อประโยชน์ของมหาชนทั่วไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งจำให้ดีนะนี่เรื่องเล่าให้ฟังถ้าชอบใจก็ไปปฏิบัติได้ไม่ชอบใจก็แล้วไปนี่มนไม่ได้ว่าอะไรใครทําไปตามอดิญาสัยของตัวนัน่นละดีชอบใจตอนไหนทําตอนนั้นนี่เป็นเรื่องเล่าให้ฟังแต่ละบุคคล นี้ท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่ที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกวันนี้เวลาสิบเก้านาฬกานอนฟังเทศทางวิทยุจิตยังเข้าถึงฌานที่สุดของฌานที่หนึองได้ท่านย่อๆไปเทนั้เองแล้วก็ตอนต่านบอกว่าตอนเช้า ฝ่ายวิปัสสนาญาณได้ผลดีมากเป็นนั้นว่าคืนนั้นท่านทำเกือบทั้งคืนเมื่อเข้าจิตฟังวิทยุพระเทศเนี่ยฟังเทศจากวิทยุแต่ว่าแทนที่ท่านจะไปสนใจกับคำว่าทำเทศท่านก็กลับไปสนใจกับฌานสมาบัติของท่านมันก็เปลินไป ถึงใกล้รุ่งพอใกล้รุ่งรู้สึกตัวชาญถอยลงมาเคยจับวิปาาัสสนาญาณเพราะกําลังสมาธิมันมีผลมากวิปัสสนาญาณมันก็มีผลมหาศาลท่านบอกว่าวันนี้ได้พบหญิงโอ้โหตอนเช้าคุณผู้หญิงสาวสามากันบานเลยแต่งตัวกันสวยๆเยอะแยะหมด แต่ว,ว่าพอเธอก้าวขึ้นบริเวณสถานที่อยู่ใจมันก็แยกเธอทั้งหมดออกเป็นธาตุสีพอเห็นหน้าปับ๊บใจมันก็จับเห็นเธอเป็นธาตุสีไปซะแล้วจากธาตุสีแยกออกไปการสามสิบสองจากการสามิบสองเป็นอาสปสัญญยาเห็นเหมือนกับผีเน่าในป่าจะรักทำเกออย่างไงได้ เป็นอันว่าการอารมณ์รักเท้าสาวมันก็นเลยไม่มีถ้าเท้าสาวพวกนี้แกตั้งใจจะมาขายแล้วก็เจงไม่มีใครซื้อแน่ดวงตาแกก็ไม่ซื้อนี่ท่านพูดท่านไว้อย่างนี้ก็ว่าตามท่านไปเพื่อเป็นการสนับขอมบรรดาท่านหลายฟังไว้ก็มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็เลิกฟังเสียก็ได้จะมีปรสนาไปหมดเรื่อง ท่านบันทึกต่อไปว่าวันที่ยี่สสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกเวลาเช้าเข้าพิญญาพระสมาบัติท่านบอกแล้วนี่ท่านบอกท่านไม่เลิกแน่ไอ้เรื่องอภิญญาพระสมาบัติไม่ยอมถอนตัวเด็กขาดว่ามันทั้งกลางวันและกลางคืนท่านบอกขนาดนี้ได้ผลดีมากอารมณ์แห่งพระนิพพานกำลังอะไรล่ะ ให้พวกเขียนมากำลักเข้าไปให้กำลังต่อต้านอารมณ์กระแสกิเลสจิตรักพระนิพพานกิเลสบางอย่างมันพุ่งเข้ามาเป,เป็นการเตือนว่าน,นี่อย่าเพิ่งไปเลยเพื่อนหน่อยเท้าสาวาสวยรวยมีเยอะแมหน้าตาก,กระจุมกระจิมอิูวเนื้อน,นุ่มนิ่มมันน่ารัก อย่าเพิ่งไปนี่พันอย่าไปเลยเพื่อนมีเมียก่อนดีกว่าในกินเลสมองตัวก็บอกว่านี่เพื่อนไหนจะไปทําไมแต่ทรัพย์สินของเรามีเยอะแยะไปโอ้โหใหญ่โตมโหฬาะเจ้าสักกี่้อยล้านก็นได้ถ้าว่าทําอย่างนี้แล้วไอ้นี่กิเลตัวปรีก็บอก<ม>นี่นี่น,นี่รู้ไหมไอ้เจ้าเม่งคณะนี่มันไปกัดตัวเป็นศัตรูกับเจ้า ทำลายมันซะก่อนที่จะรีบไปนิพพานทำไหมเรื่องนิพพานเป็นเรื่องเล็กๆของเด็กๆไปมาหลายคนได้นี่กิเลสมันสอนแต่ถ้าว่าอารมณ์ปรารถนานิพพานก็ตัดมันไปบอกเธอเลี่ยงไปซะไปเซพนอย่ามายุ่งเจ้าตัวร้ายเราเกลียดเจ้าเรามีความรู้สึกว่าเจ้านี่คล้ายๆกับว่าศพเน่าที่เราไม่พึงต้องการ เมื่อเจ้ากิเลสมันว่างไปจากบาปรปจากไฟอารมณ์ไม่ได้พานก็แจ่มใสทำไปจนทั้งมีความรู้สึกสบายถอนอารมณ์มานิดหน่อยเข้ามาตั้งอยู่ในปฐมฌานเวลานั้นเจ้ายงตัวสำคัญมันย่องมาตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้รู้สึกคันันเอาเมื่อไปโลกเข้าเจ้าอยู่มันตายไปหนึ่งตัวนึกเสียใจเอ๊ะ วันนี่มันเรามันเลวพอใชแล้วนี่ทําไมนี่ทำไมไปทําให้ยุงมันตายแต่ความจริงเจตนาไม่มีเขาว่าใจเสียมาน,นั่งคิดในใจว่านี่พระโสดาบันเนี่ยเขาไม่ทํากันอย่างนี้นะพระคุณนะพระโสดาบันเขาไม่ยุง่งแม้แต่ยุ่งกับมดไอ้นี่เจ้าไปฆ่ายุงตายจะเป็นพระโสดาบันเขาได้ยังไง เมื่อตัดสินกําลังใจว่านี่เรามันเร็วมากเสร็จแล้วนี่เอ้าแก่ตัวกันใหม่วันนี้ไม่เลิกมันละล่อมาให้ตายไปทั้งวันถ้าว่าไม่มีใครมารบกวนว่างแขกไม่ได้แต่วนะ่าดะเวลามีแขกมาถ้าก็จับอริยสัจในทุกอริยสัจมาสุป,ปสัญญามาั่งถ้าก็จับอนิจจังทุกข์อนัตตาว่ากันเรื่อยไปไม่ให้มันติดถ้าจะเล่าให้ฟังต่อไปว่าเนี่ยบันทึกของท่านนาะมไม่ใช่นางเรา เขาบอกว่าจับอภิญญาพระสมมาบัติต่อไปปั๊บเดียวอารมณ์ใจเป็นศขดิ่งทิ้งจุดจบก็ได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้มีพระพุทธดีกาตรัสว่าถ้าขยันและสนใจอย่างนี้ภายในบรรษานี้จะได้ เป็นผู้ไม่เสื่อมลงหมายถึงว่าจะมีจะได้อริยผลจะไม่ดีท่านบอกว่านี่ถ้าขายันอย่างนี้นะภายในวรรลานี้จะเป็นผู้จะไม่มีทางเสื่อมลงคําว่าไม่เสื่อมลงนี่ต้องหมายความว่าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถ้านไ่คิดว่ามันน่าแปลกใจที่เรายิ่งจะหนี ให้มันไกลไอ้เจ้าเท่าสาวมันก็นมากันมากเข้าทุกทีท่านบันทึกบอกโอ้นี่มันมันชอบรักเราเนี่แปลกจริงๆฮนะท่านเขียนไอย่างนั้นนะนี่เราอายุสี่สิบเจ็ดปีแกจะตายโหงแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยไอ้เจ้าเด็กๆเ,เท่าสาวอายุสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบสเษ ดันมาปองรักคนแก่นี่มันจะหวังอะไรของมันนะมันแปลกจริงๆคนละยำนมนมทุมเทไปไม่รักดันมารักคนแก่แต่ความจริงไอการรักแบบนี้เขาไม่รักจริงนะกิเลสมันกิเลสมันสอนมาถ้าว่าท่าหนหลายปฏิบัติแล้วก็ถ้าเข้าทัเขตน,นี้จาไม่ได้นะว่าคนที่มาสแสดงความรักมาขออยากจะรักอยากจะแต่งการด้วยนะอย่าไปเชื่อ เออนั่นมันเป็นอารมณ์ของกิเลสท,ที่มันเข้ามาผูกพันหมายความว่ามันเสี่ยมสอนคนนั้นใจเขาไม่มาในความจริงใจกิเลสมันดันมาชั่วคราวท่านบันทึกว่าไอ้เจ้าเด็กนี่มีความรู้โมหกบ้างอาชีวะสั้นสูงมั่งได้ปิญญามั่งมันน่าจะหาหนุ่มๆเป็นผัวนี่ะดันเสือมมารักระแแกจะมีหวังนี่นูไม่มีทาง เองมันเป็นกิเลสสมานีหนุวยเองอดเธอฉันขอลาแล้วคือิชื่อความเกิด,ด,ดไม่พึงปรารถนาทําไมฉันยังต้องการไปแต่งงานกับเธออีกแต่งหรือไม่แต่งบรรดาท่านไหลดูเวลามันหมดเสร็จแล้วยังไม่ก็ไม่ต้องแต่งกันที้าไม่แต่งกันแน่เป็นอันว่าบรรดาท่านไหลได้สนับเรื่องนี้แล้วก็ถือว่าฟังไว้เป็นเนติจะเป็นแบบแผนเท่านั้น ส่วนการปฏิบัติของทุกท่านให้เป็นไปตามอธิยาัยที่ท่านครองแล้วท่านพอใจอย่างไรปฏิบัติอย่างนั้นอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลามองไปเลยครึ่งนาทีต่อทีนี้ไปขอท่านหลายจงตั้งใจรวบรวมกำลังใจถ้าท่านเป็นผู้ใหม่ก็ใช้อนาปานุสติกมามฐานคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าหาใจออก เวลาให้ใจเข้าในึัวพุธเวลาให้ใจออกในึัวโถขนาดใดที่อารมณ์จิตยังมีความเขาคิดอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้มีสมาธิหรือมีฌานสำหรับท่านหลายที่มีอาการคล่องแล้วจากนั้นค่อยปฏิบัติตามอัธยายายในอุตยาบทสี่จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ตามมัธยาสายจึงกว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นสมควรสำหรับท่านสวัสดี